สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไถนะครับรุ่น L4018 นะครับ รถขนาด 40 แรงนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ รถก็มีการปรับสภาพภายนอกนะครับทั่วๆไปนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ พวกเครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ นี่ซีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใบดันเป็นใบดันคานบนนะครับตาช้าง ยางหน้ายางหลังสภาพดีทั้ง4เส้นนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บสีนะครับรอยถลอกเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ รถปี59นะครับอันนี้รถปี59ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับยังอยู่ครบ ด้านท้ายก็จะมีเปลี่ยนพวกซีล้อหลังนะครับ ก็ปกตินะครับสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานนะครับ แขนยกโซ่ข้างก็ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ชุดควบคุมไฮดรอลิกหน้าหลังอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับพวกนี้ก็เดิมๆนะครับการคันเร่งอะไรต่างๆเดิมๆ ด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีลล้อหน้า เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับน้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับน้ำหนัก เวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติ ระบบเกียร์ก็เป็น shuttle นะครับหน้า8หลัง8ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายปกตินะครับไม่หอน รถก็ถือว่าสภาพ ใช้ได้นะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็มีการเก็บปรับสภาพภายนอกนะครับทั่วๆไปนะครับ ที่จะมีเสียบ้างนะครับตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมก็ถือว่า สภาพดีนะครับ คันนี้เป็นใบดันตาช้างคันบนนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ปลูกมันนะครับหรือว่าทำนานะครับ ต้องการให้ช่วงใต้ท้องรถมันโล่งนะครับไม่ติด คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีใบดันหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับเปิดราคาไว้ที่ 349,000 บาทราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้นะครับแล้วก็กรองทั้งหมดนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็เช็คให้เติมให้ตามระดับให้นะครับ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ